แก้ไม้ยังไงให้รอด ถูกลากก็มีทางแก้ อย่าเพิ่งปิดก่อนดูคลิปนี้ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ไม้นะครับ อ่า ก่อนที่ผมจะมาสอน ผมขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าผมจะออก ผมจะออกไม้ buy ไปประมาณหกไม้ อ่ะ วิธีแก้ทำยังไง วิธีแก้คือนำไม้ buy หกไม้นี้ มาบวกรวมกันครับ บวกทุกไม้ในราคาทุกไม้ครับ สามสามสามแปด บวกสามสามสามหก บวกสามสามสองเจ็ด บวกสามสามหนึ่งเก้า บวกสามสามหนึ่งสี่ครับ อ่าเท่ากับ หารหก แล้วเราจะได้จุด ที พี คัดรวมมา โอเคครับ บอกก่อนเลยนะครับว่า อันนี้ผมค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่ากราฟจะขึ้นไปข้างบน อย่างน้อยๆก็สามสามสี่ห้านะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ ส่วนพอร์ตเราเดิมตอนนี้ก็บวกอยู่ สิบหกจุดแปดเจ็ด นะครับ แล้วถ้าถามว่าผมรู้ได้ไงว่ากราฟจะขึ้นไปข้างบน อันนี้ต้องมาต่อกันที่ อี พี ถัดไปนะครับ นี่นะครับ มาดูครับ ที พี ปุ๊บ เมื่อกี้เราบวกอยู่ประมาณ สิบหกจุดแปด กว่านะครับ ตอนนี้เรากลายเป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า เห็นไหมครับ ผมดูว่ายังไงก็ขึ้นไปต่อ ผมก็เลยกด buy เลย หกไม้นั้นจะหายไปในทันที แต่จะเหลือหนึ่งไม้ อันนี้เราก็ถือชิวๆได้เลย ในเมื่อพอร์ตเราก็เป็นอมตะอยู่แล้ว พอร์ตเรา run อยู่ แปดหมื่น จุดแล้ว ออกแค่ไม้เดียว อย่างนี้ถือสบายครับ คลิปหน้าใครอยากให้เราสอนอะไรแบบนี้อีก ให้พิมพ์คำว่าสอนลงมาใต้คอมเมนต์เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม